หน่อย
When there's
สวีดัสสวัสดีครับ ทุกคน
no more hope is left in me, I can see what comes my way,
บาย ได้มาปั่นอะไร ตามที่ต้องการตามที่คน
and I'm always lost.
ตามที่ทุกคนคอมเมนต์มา
There's nowhere else to go.
ไปดีกว่าใช้มือถืออยู่แล้ว
All I do is fall.
ไอ้ขานี่ก็หัก
Feels like I can make it
ได้ ทางนี้ก่อนมอน
more than I could bear. Giving up is all that I can.
จริงเลย
Surrender to you. Take me in your arms and hold me. I can make it. With your love,
โอ้ย
find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need.
นะ
Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
ใช้มือมัน ลำบาก จริงๆเลย
You hold my world again.
ช่าง ชอบ เออ
Your love is all And there's no more fears left in me.
โอ้ยไปบอกพี่จรูนแม่มา แม่ มาบอกพี่จรูนแม่
I can see you light my way,
มันมันเดี๋ยวรู้
and you're always near.
บอกพี่จรูนก่อนไปเนี่ย
There's nowhere I could be.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ม่อนม่อนรอก่อน เดี๋ยวเรา
All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold
พี่จรูนอันนี้
With your love, find my rest that I can see you lead me.
โอ้มาทำไม
You, you make me hope again.
มาทางนี้ตัวมาทางนี้
Your love is all I ever need. Never knew this
มานี่ม่อนมาอยู่นี่โอ๊ยโอ๊ย
love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
No one else will fill my heart like
เฮ้ยพี่ดิ หักแล้ว
you do.
หักแล้ว
You pull me out of deepest water so I can breathe again.
หักแล้ว อยาก ไม่อยาก
I dive into your love so I could
อัน ขับ
feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you.
ฉลองกันหรือเปล่า
You Give me strength to carry on. Pull me into you. You give my life again.
เมื่อวาน ทุกคน เห็นไหม
You, you make me hope again.
เมื่อวาน
Your love is all I ever need.
ไม่ได้ออก อากาศเพราะว่าออกอากาศเพราะว่า
Never knew this
เพราะว่าปีใหม่
love could make my heart beat.
เดี๋ยว เลย เลย
You,
ปั่นด้วยกัน
you hold my world again.
ก็เลยมาทำเดิมแล้ว
Your love is all I ever need.
ที่ไม่เกี่ยวเหมือนเดิมแล้ว ปั่น แต่
No one
ทำ
else will fill my heart like
ทำ เพราะ ปีใหม่ฉลองอยู่เลยไม่ได้เลยไม่ได้ทำครับทุกคน
you do.
เลยทำให้
Fill my heart like
เลยทำให้ไม่ได้ออกอากาศไป แมวแมวแมว
no one else will fill my heart like
โอ้ แมวเป็นเป็น
เลี้ยงแมวเยอะได้ขนาดนี้
ใช่มอนมานี่มอน
Fill my heart like
อุ้ยถ้าเยอะแบบนั้นนะแมวเราเยอะแบบนั้นเราเลี้ยงไม่ไหวเนี่ยแมวป่วนแน่ๆเลย
น่าจะเป็นเพราะทาสแมว
แต่แม่จะเป็นคนที่เขาน่าจะเป็นคนที่เขารักแมวมากๆเลยมอนเราว่า
อือฮึ
พอดื้อแมว
ว่าจะซื้อมาสักสองสามตัวเล่นอยู่เลี้ยงด้วย
แค่เราว่าแค่แมวสามตัวเราก็ปวดหัวแล้วเยอะขนาดนี้เราก็
แต่บ้านเรามีแค่แมวตัวเดียวนะ
เหรอแต่เรามีสองตัวแค่มีสองตัวเราก็ปวดหัวแล้ว
แต่เขาเลี้ยงตั้ง สิบสิบห้าหรือยี่สิบตัวก็ได้นะ
อืมรู้ว่าอย่างนั้น
ขนาดคาเฟ่เขายังเลี้ยงได้หลายตัว
วายเขาจะกัดเราไหมเนี่ยเราไม่กลัวเลยแมนตาก็จะตกอีก
หมาไม่เห่าการปลอมตัวเทียม
ใช่อืมอืมพี่จรูนไม่ได้ตามมาเลยถ้าเถอะเราไปกันแค่นี้วันนี้ไม่รู้นะม่อนวันนี้เราไม่รู้นะว่าเราจะถ่ายได้กี่นาที
อ่าฮะ
ไม่อาจจะไม่ถึงสามสิบก็ได้อาจจะถึงแค่ยี่สิบนาทีเรากะไว้เหมือนกันนะกลัวไม่ถึงรอดูก่อนไม่ไม่ตรงไม่ตรงเดี๋ยวหาทางเป็นหลุมก่อนเป็นหลุมเป็นหลุมไปยากกลัวเราเนี่ยจะล้มก่อนใครไม่อยากปั่นเร็วเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเหมือนที่ผ่านมาที่ผ่านมาล้มล้มจะไม่ไม่มีอะไรหักล้มจะเป็นแผล ไม่อยากจะพูดหรอก จริงๆไม่อยากพูดเลย เราไม่ ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลย เรื่องนี้พาล้มเลย พาล้มที่ไหนจะพลาดไปทุกทีพาล้มไม่ได้นะ ไม่ถนัดแล้วเนี่ยตอนนี้ จับ อุ้ยหุ่นพูดหมาพันธุ์อะไรเนี่ย หมาหายแล้วทุกคน เขามาไปไหนแล้วโอ้ยจะได้หมาตัวนี้ อึมากินแรงจริงเลย เออเฮ้ยหลุมอุ้ย เจอหลุม หลุมแต่ทีหลุมเป็นที่เป็นทาง ขี้เกียจจับ กล้องจริงๆ ฮันนี่มันฮันนี่กลัวรถชน กลัวรถมันมาถอยหลัง กลัวรถถอยหลัง รถมันยิ่งเยอะด้วยถนนยิ่งใหญ่ทางนี้ เฮ้ย เป็นอีกแล้ว มิสเตอร์แอนโน แบบ เจอหลุมหยุดป่าหยุดปั่นป่า ครับเออ
โน่น ไปนู่นแล้ว
ฮะ ไปตอนไหนอะ มอนอย่าเพิ่งปั่นเร็วเราตามไม่ทัน
ปรับเป็นเกียร์หนึ่งเร็ว สะบัดง่าย
ไม่เป็นไรม่อนมัน เอาไม่มีมือจับไม่มีมือจับ
ปรับเป็นเกียร์
เราถือกล้องอยู่ เจ็บขา ต้องทน มันเหนื่อย ไอ้มีแต่มือเสริม เป็นไรมอนเหนื่อยแล้วเหรอ เดี๋ยวมอนรอด้วยรอด้วยไปหนึ่งเบรกก่อน ไม่มีแรง เออ ไม่มีแรง แรงหมด เดี๋ยวนะมันเป็นหนึ่ง โอ้ย โอ้ยปั่นไม่ขึ้น ไหนอะ ทาง โอ้ถนนไม่เห็นทำเลย ทำ
จักรยานไหวไหมเนี่ย
ใช่
รถเรือฟิวไปทางซ้ายอยู่นี้ ดูทางหน่อยฟิวให้ดูแต่รถ
ยี่สิบสี่ หน่วยรถเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเข้าสนามกอล์ฟเลย ตรงนี้น่ะ
ฮะ
นี่ไงเข้าเนี้ย
เออดูแล้วแป๊บนึง
เข้าตรงนี้ไง ขาตั้งมีมันไปเกาะ
มันหักแล้วขาน่ะ
ดูทางมันมันดูแต่ถึง
ไม่จะดู
ดูแต่กล้องรถชนหัวตาย
แบบ ชนเลย ชนเลย
เดี๋ยวมาแข่งกันเนี่ยแข่งลู่นี่
มาแข่งกันเหรอ
เออแต่ฟิวว่ามันจะปั่นสู้เหรอ
ดู
ต่อให้สองกิโลเลย แต่รอเราปาระเบิดใส่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้วิ่งตามลู่ได้ลู่ ลู่ใครลู่มัน
ฮ่า ฮ่า เฮ้ย สวยแล้วหมาตาม รู้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเว้ย
เดี๋ยวมามาเดี๋ยวเดี๋ยว มารู้ป่ะ หามารู้ป่ะ ไปขันเนื้อ มารู้มา
ไปตรงนั้นไหมเราไปพาไปปั่น
เออเออเออ
ไหนขากล้องไหนปีนเนี่ย
มันหักแล้ว
ปั่นจักรยานดูแต่กล้องมันรถคนเรารถ
ดูกล้อง
เต็มรองเท้าเลย
เหนื่อย เหนื่อยมาก ไหน อ้าวมันหลุดไปไหนหัวเกาะมันเนี่ยหัก
อ๋อมันพัง มันไอตัวใส่
ไม่ต้องถ่ายฟิว
ไม่ทำ
ปั่นจักรยานแล้วมองคาแต่นี่ โอ้ยเหนื่อยเลยดิ
เดี๋ยวหอกมา
ไปไหม เฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ย
หมาตัวนี้มันตามพี่มาทุกที่
เฮ้ยมาใคร ไปแล้วเฮ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ มันดมกลิ่นมันจำฟิวได้มันเลยตามมา
ไปไปตรงนู้น
ไม่รู้
ไม่ใช่เขาปิดเหรอ
เขาปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ไหม ต้องปิดด้วยเนี่ยใช่ไหม แล้วทางนี้นะปิดไหมทางมันสร้างใหม่เนี่ย
น่าจะปิดนะ
ไม่น่าจะปิดนะ
ปิดวันเสาร์เขาปิดเสาร์อาทิตย์เขาปิดเขาไม่เปิดมันสักไปดูดิ
อะไรลูก
ถ้ามันปิดแล้วกลับมา ฟิว
อะไร
แล้วดู ต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
จะถ่าย แต่ไม่รู้ แหกแล้ว มิสเตอร์แอนโนน ไม่มาตาม
เดี๋ยวแป่นเข้าซ้ายดิ รถคนเราก็ดัก
ไม่ชอบหรอกทุกคน ผมไม่ดวงดีโอ้ยฝุ่น ทุกคนดูนี่ฝุ่นเต็มเลยอ่ะ เห็นไหม ยี่สิบ เอ้ยยี่สิบวิ สี่ สี่สิบ ไม่รู้จะถ่ายอะไรกี่นาทีอ่ะทุกคนกลัวจะได้น้อยๆอ่ะ ไม่ถึงสามสิบนาทีที่ผ่านมา เราต้องสู้ๆ ปิดไหม ปิดบอ ถ้าปิดเรามีทางเข้า ปิดไหมม่อน มีทางเข้าอยู่ม่อนมีทางเข้าอยู่เรามีทางใหม่เราจะพาไป เราจะพาไปทางใหม่ม่อนมานี่ตามเรามา
ได้
นี่นี่เรามีทางเข้าอยู่ นู่น มันจะมีทางเข้าอยู่นั่นออกมานะ วันนั้นทุกคนยังไม่ได้เห็นหรอกทุกคน
ไหนอะ
นี่ไงม่อนลงไปก่อนเดี๋ยวเรามีเปาะ นี่นี่ม่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน โอ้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 
อันนี้อย่าเบรกมาก เพราะทรายเบรกให้อยู่แล้ว
ใช่
ไปตามถนนเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ติดติด
ทำให้ตายให้กับหิมะ
เป็นไรเนี่ยม่อนไฟทำไมมันเป็นเป็นแบบนี้ โอ้เดี๋ยวดีนะไม่ได้ปั่นมาแรง
เคยไป
อย่าม่อนม่อน รอเราด้วยสิ ไม่น่า พามาเลย สวีท ปีใหม่ ถ้าไงทางมันก็ทะลุมาทางนี้เนี่ย แต่ว่าซ้ายโหดจริงๆ ดูดิทุกคน มันนี่เป็นป่านี่ทุกคนยังไม่เคยมา นี่
ปลา
นี่
อย่างกับฟาร์มเข้าป่าเลย
นี่ทุกคนดูนี่มันยังไม่มีใครมาเลย นี่ทุกคนยังไม่เคยมาเดี๋ยวผมจะพามา
เข้าป่า
ผมจะพามา เพราะว่า เพราะว่าพิวเคยมาก่อนหน้านี้แล้ว จะบอกให้ เราเคยมาก่อนหน้านี้ ให้มาหลายครั้งแล้วแต่ทุกคนยังไม่เคยได้มาทางนี้เลย เดี๋ยวจะพาไป นี่ทุกคน ทุกคนไม่เคยเห็นเลยตรงนี้เนี่ย เราจำได้
หมามันไม่เห่า
เราก็อย่าเลี้ยว
เว้ยมาแล้วเว้ย
หาใครใครหาใคร ไว้แล้ว พวกคนผิดผ่านผ่านผาหาผิดจริงๆด้วย อีหมาบ้านบ้าเมื่อ โอ้มอน โอ้ my god จะเพิ่งปั่นเร็ว ดีมากมอน ดีมาก เราก็ค่อยๆไป ทางนี้เมื่อก่อนเป็นโคลนเยอะมาก
ไม่ปิดหรือเปล่า
ไม่ปิดไม่ปิดมอน
ไม่ปิดไม่ปิด
มองไกลๆ ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนไม่กล้าปั่นเร็ว กลัว
ทางต้องระวัง
กลัวจะมีเจเอ็นน
เดี๋ยวทางนี้ต้องระวังเลยนะเพราะว่าเยอะมาก ตัดทางลมได้อยู่นะ ไม่ทางนั้นต้อง
มารถเอามารถ เร็ววางรถ
อยู่แล้ว
เบรกก่อนเบรกไหมเบรก
เบะอยู่
เร็ว
เบะอยู่ อู้
เดี๋ยวไปนี้ขวาเบอร์เด็กที่ไฟเนี่ยมานี้
ทางนี้เหรอ
ไปทางนี้เข้านี้รถมันเยอะ
เป๋
ทางนี้หมด
มีรถกำลังมาด้านหน้าเรา
ดูดูรถก่อน
รู้แล้วเดี๋ยว
รถใหญ่นะไปก่อนเดี๋ยวออกไปถนนนะ
ขอคานก่อน ดูแล้วยังไม่ออก
ที่เคยชนอยู่นี่นะล้อเล็กแปดเลยอะ
เออพี่เคยเห็นทางอยู่
ไม่ถึงตอนนี้เหรอครับอ่า
เกือบปีไม่อยู่ทางมันโหดจริงๆอ่ะ ทางนี้ทุกคน
ไปเร็วๆไปเร็วๆเดี๋ยวเขานี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า
ตาจะดูกับกล้องอันนี้ก็ไม่รู้คนเราอยู่
โอ้โหก็เห็นอยู่ในกล้องน่ะ
เบล ตัด ตัดกล้องก่อน
ดูรถบ้าง
แล้วก็ดูอยู่ในกล้องเนี่ยเห็นอยู่
เผื่อรถรถถังมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้านี้เดี๋ยว
ทางนี้มาทางนี้
ไม่เหรอ
อาจจะเหนื่อยหน่อย เป็นเนิน ไหวไหว เราว่าเราไหว ผ่อนไหว เดินมา หน้าตาเราคุ้นๆ
โอ้โห
มันเคยเจอที่ไหน
เดี๋ยวเว้ย
แหมทุกคนไม่เคยมาทางนี้นี่เราพามาแล้ว ทางเมื่อกี้ก็ เกือบตายเหมือนกันมันเป็นเนิน เนินลูกระนาด
ทำอะไรไว้
เอออันนี้เป็นฝั่งที่ที่ม่อนเห็นน่ะบ้านคนรวยอ่ะทุกคนนี่ไง
อ๋อ ร่างรวยเหรอ
ใช่บ้านคนรวย คนรวยมหาศาลที่เขาอ่ะเก็บตังค์เยอะนะ แต่รถรถเขายังไม่มีเลยรถหรู
ป่าช้าป่าช้า ที่ดอกก็คือตรงนั้น
ๆอืม บ้านนี้เหมือนยังมีคนอยู่นะม่อนเหมือนยังไม่เรียบร้อยเปล่าเราก็รู้สึก
ไม่ไม่เหมือนเหมือนมันจะเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าแค่ไม่เห็นคนเท่านั้นแหละ
แต่พื้นอาจจะยังไม่เรียบร้อยก็ได้นะม่อนเราว่า
ก็ยังไม่เห็นคนมัน เห็นราวตากผ้านั้นใช่ไหมนั่นแหละคนอยู่
อืม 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 เบรกไว้ก่อนเถอะ ม่อนข้างหน้าระวังเนินลูกระนาด
หรือว่ามีรถข้างหน้า
ตอนนี้เบรกก่อนเพื่อนเลย กลัว สี่ สี่สิบวิแล้ว โอ้เบรกก่อน ไม่กล้าปั่น เพราะทางรู้แล้ว โอ้นี่ไงทุกคนรถเบนซ์ด้วย บ้านคนรวย เบรกเบรกเบรก เราเบรกเลย เส้นทาง มัน ธรรมดา
ไป
เฮ้ยพี่
ไหนไหน
พี่ก็อย่าเบียดมาทางนี้ดิ
จริงๆเลยนี่ โอ้มามันต้นกันตายอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวก็ชนเดากันหลอกเหมือนตอนนั้นน่ะ เกือบชนจริงๆหนึ่งเดี๋ยว มาหาซวยเขาอีก
ป่าช้าเลยอยู่นี่น่ะสุสานที่โลกเฮ้ยอย่างไรแก๊สวะ แก๊สหนึ่งแล้วแก๊สสอง รอ
กลัวทุกคนช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย ไล่ผีด้วยนะทุกคน กลัวมากเลยอ่ะ กลัวผี ฮะ
ช้าทั้งนั้นเลย
ป่าว่าเรากลัว เราเป็นคนกลัวผีเราปิดผีเรากลัว
น่ากลัวใช้ได้ที่สุดตอนนั้นตอนกลางคืน
ถ้ากลางคืนไม่มาเราเรากลัวมอไซค์ไม่กล้ามาเลยแต่รถยนต์น่ะหน้ามาอยู่ เออช่วยหลบหน่อยเดี๋ยวจะชน
อ๋อทางที่ไม่เข้ามา
ใช่ โอ้ my god หมาเห่าอีก สงสัยมันนี่ก้าวขาออกมาผิดแน่ๆเลย ก้าวเท้าผิดคู่ แน่ๆเลยทุกคน พอใช้ได้อยู่ ลดความเร็วนะจ๊ะ ลดความเร็วนะจ๊ะ ลดความเร็ว โอ้ยคันแล้วเนี่ยแขน อะไรกัดเนี่ย แดงแล้วแขน